ครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะวันนี้ก็วันหยุดนะครับผมก็ไถ Facebook ไปเรื่อยนะครับผมก็พบว่า มีการฟ้องร้องเรื่องการหมิ่นประมาทนะครับแล้วก็มีการเรียกค่าเสียหายกันเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องหมิ่นประมาทในทางแพ่งนี่แหละว่า หมิ่นประมาทในทางแพ่งนี้มันมีลักษณะอย่างไรนะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านจะศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยท่านจะศึกษาได้จากกฎหมายใดมาตราใดนะครับโดยในเรื่องหมิ่นประมาทนี้เนี่ยจะมีหลายคลิปหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเยอะนะครับผมอยากอธิบายให้มันละเอียดหน่อยนะครับเอาล่ะเริ่มได้นะครับ ไอ้ความผิดหมิ่นประมาททางแพ่งเนี่ยจะบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา423นะครับวรรคหนึ่งนะครับบอกว่า ผู้ใด กล่าวหรือไขข่าวนะครับกล่าวหรือไขข่าว แพร่หลายนะครับทำให้แพร่หลายออกไปซึ่งข้อความอันฝ่าฝืนต่อความจริงนะก็คือว่าไปพูดหรือว่าไปแสดงออก อะไรก็ตามนะครับที่มัน ฝ่าฝืนต่อความจริงนะครับแล้วก็ เป็นที่เสียหายแก่ ชื่อเสียงเกียรติคุณของบุคคลอื่นก็ดีหรือว่าเป็นที่เสียหายแก่ทางทำมาหาได้หรือทางเจริญของเขาโดยประการอื่นก็ดีนะฮะ ท่านว่าผู้นั้นจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่เขาเพื่อความเสียหายอย่างใดๆอันเกิดแต่การนั้นนะครับ แม้ ทั้งเมื่อตนไม่ได้รู้ว่าข้อความนั้นไม่จริงแต่หากควรจะรู้ได้ไอ้สีแดงๆเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณไปหมิ่นประมาทเขานะครับ คุณหมิ่นประมาทด้วยความประมาทเลินเล่อ มันก็ผิดได้เช่นกันนะครับก็คือว่าการหมิ่นประมาททางแพ่งเนี่ยจงใจก็ผิดประมาทเลินเล่อก็ผิดนะครับ ทีนี้ จากบทบัญญัติดังกล่าวนะครับเราสามารถแยกองค์ประกอบได้ทั้งหมด4ข้อด้วยกันนะครับข้อแรก การกล่าวหรือไขข่าวนั้นน่ะมันต้องฝ่าฝืนต่อความจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราพูดมันเป็นความจริงนะมันก็จะไม่มีความผิดตามมาตรา423นะฮะไม่ผิดนะครับ แล้วการกล่าวนี่คืออะไรนะครับการกล่าวนะก็คือการเปล่งเสียงออกมานะครับจากปากของเรานี่แหละเป็นคำพูด แล้วก็คำพูดนั้นมันต้องสื่อความหมายได้ด้วยนะไม่ใช่แบบพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ใช่การกล่าวนะครับการไขข่าวล่ะ การไขข่าวจะเป็นการแสดงออกแบบใดก็ได้นะครับให้ผู้อื่นเข้าใจความหมายอย่างเช่นวาดภาพหรือว่าเอาคลิปมาแสดงหรือว่าแสดงท่าทางล้อเลียนนะหรือว่า เขียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เรียกว่าการไขข่าว ผมมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ข้อสังเกตประการแรกนะครับการที่จะเป็นหมิ่นประมาทได้น่ะมันจะต้องมีการยืนยันข้อเท็จจริงนะครับว่าใครทำอะไรทำอย่างไรนะครับตัวอย่าง กรณีที่มันไม่ใช่การยืนยันข้อเท็จจริงอย่างเช่น คำด่าที่มันไม่มีข้อเท็จจริงประกอบอย่างเช่น ด่าว่าเขาเป็นตัวนั่นตัวนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเพราะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่เป็นหมิ่นประมาทนะ หรือว่าเป็นคำกล่าวที่มันเป็นไปไม่ได้อย่างเช่นไปหาว่าเขาเป็นผีปอบอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการยืนยันข้อเท็จจริงนะครับข้อสังเกตประการที่2การกล่าวหรือไขข่าวนั้นน่ะผมได้พูดไปแล้วว่าถ้าสิ่งที่พูดมันเป็นความจริง มันจะไม่มีความผิดหมิ่นประมาทตามมาตรา423แต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่างไรก็ตามนะพึงระวังนิดนึงนะ ถึงแม้มันจะไม่ผิด423ก็จริงแต่มันจะเป็นละเมิดตาม420ได้นะครับถ้าเกิดว่ามันทำให้เสียหายต่อสิทธิ์ของเขานะครับอันนี้เป็นข้อพึงระวังนะฮะ องค์ประกอบข้อที่2นะครับมันต้องทำให้แพร่หลาย ทำให้แพร่หลายก็คือว่ากระทำต่อบุคคลที่3นั่นเอง มันก็คล้ายๆกับกฎหมายอาญานะครับที่ใช้ถ้อยคำว่าผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3นะครับบุคคลที่3อาจจะคนเดียวนะครับหรืออาจจะ หลายคนก็ได้นะครับ อย่างเช่น นายกอไก่เนี่ย ไปกล่าวหานายขอไข่ว่านายขอไข่เนี่ยเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่นะครับถ้าเกิดนายกอไก่ไปพูดกับนายขอไข่โดยตรงเนี่ยอันนี้จะไม่เป็นหมิ่นประมาทนะครับจะเป็นดูหมิ่นนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่านายกอไก่เนี่ยไปพูดกับนายคอนะฮะว่า ไอ้ขอเนี่ยเป็นพ่อค้ายารายใหญ่อันนี้เนี่ย เป็นหมิ่นประมาทนะครับเพราะว่าเป็นการ กล่าวต่อบุคคลที่3นะครับกล่าวต่อบุคคลอื่นนะครับที่ไม่ใช่ตัวผู้เสียหายคือนายขอนะฮะ ผมมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่า มีคนมาแอบดูมาแอบฟังนะครับสิ่งที่คุณสื่อสารออกไปซึ่งคุณไม่ได้ตั้งใจให้คนอื่นรู้นะครับแบบนี้นะครับ คนที่แอบดูที่แอบฟังเนี่ยไม่ถือว่าคนนั้นเป็นบุคคลอื่นหรือเป็นบุคคลที่3นะอย่างเช่น นายกอไก่ส่งจดหมายไปด่าว่าขอไข่ว่าเป็นภรรยาน้อยของ A นะครับภรรยาน้อยของ A แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่า ก่อนที่จดหมายจะถึงขอไข่เนี่ย ตัวคอเนี่ยซึ่งเป็นคนใช้ของขอไข่เนี่ย แอบอ่านจดหมายนะครับแล้วก็ไปเจอข้อความเนี่ยแบบนี้จะถือว่ากอมีความผิดหมิ่นประมาทตามมาตรา423ไหม คำตอบคือไม่ใช่นะครับเพราะว่าเจตนาของนายกก็คือว่าต้องการให้ขอรู้เพียงคนเดียวไม่ได้ต้องการให้คอรู้แต่อย่างใดนะฮะ องค์ประกอบข้อที่3นะครับ มี2อย่างนะอย่างแรก เป็นที่เสียหายแก่ชื่อเสียงหรือเกียรติคุณของบุคคลอื่นแล้วก็อย่างที่2ก็คือว่า เป็นที่เสียหายแก่ทางทำมาหาได้และทางเจริญของบุคคลอื่นนะครับซึ่งองค์ประกอบข้อที่3กับองค์ประกอบข้อที่4นะฮะผมจะมาอธิบายในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ